สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัย สิบห้า นาย รถยนต์บรรทุกตรวจการหนึ่งคันรถลากจูงสองคันรถขุดตักสองคันรถตักล้อยางหนึ่งคันรถขุดตักอเนกประสงค์หนึ่งคันและรถบรรทุกเทท้ายห้าคันเข้าฟื้นฟูหรือซากโกดังและบ้านเรือนประชาชนจากเหตุระเบิดภายในโกดังเก็บพลุประทัดและดอกไม้ไฟ โดยมีความคืบหน้าในการปฏิบัติงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ณ ตลาดมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ